รินเดเระจัง ดนตรีน่ะเขาต้องเล่นแบบนี้ กิ้งก่องแก้ว <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเกม The Sims สาม The Little Mermaid ตอนพิเศษกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นตอนพิเศษลูกนางเงือกกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะนางเงือกตัวน้อยก็กำลังฝึกเล่นดนตรีอยู่นะคะ อืม มีใครจำได้บ้างเอ่ย เงือกน้อยคาร่านะคะกับลูมิน่า โอ้กำลังฝึกเล่นกันอยู่เลย เอ้ย เจ้าหมาน้อยมานอนอยู่อย่างนี้ นี่อีกคนนะคะ โอ้โห กัดหัวตุ๊กตาไปแล้วอะ นางเงือกอีกคนนึงก็คือแมรี่โพซ่านะคะ ตอนนี้เด็กๆโตแล้ว อยากจะให้เห็นหน้าเด็กๆชัดๆจังเลย แต่ละคนเนี่ยจะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่จะไม่เหมือนกันเลย อืมหืมฟลาเดอร์จัดงานเลี้ยงเหรอ ไม่ได้อยู่ที่บ้านเราเหรอเนี่ย ลูกน้อยของแอเรียลค่ะ The Flat นะคะ โตแล้ว แบลลี่ของแม่ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่แอเรียลมีลูกแล้วสีผมสีเดียวกับสีของแอเรียลอ่ะ ดูสิ หิวนมเหรอจ๊ะ อ่ะอ่ะกินนมซะ หิวมากเลย ก็เราได้เห็น The Flat ไปแล้วนะคะ แบรี่ เดี๋ยวเราจะไปดูอาเธอร์กันค่ะ นี่อาเธอร์ อาเธอร์จะมาแย่งอะไรเนี่ย อ้าวนึกว่าจะมาแย่งบ้านตุ๊กตา อาเธอร์บอก ผมจะโตขึ้นผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เด็กๆเยอะมากเลยอ่ะ อึ๊บ <laughs> อาเธอร์แอบแล้วเนี่ย เฮ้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  มีใครเห็นผมบ้าง ใครร้องไห้คะเนี่ย เด็กเยอะมากเลยอ่ะ อาจจะแบบเลี้ยงลำบากหน่อยนะ อ่านี่อีกคนนึงนะคะ นั่งเล่นอยู่กับเมอริอานะคะ ลูกชายของเมอริอา ลูกชายคนแรกเนาะ อืม ชื่อเมสซี่ค่ะ ลูกจ้ามาเล่นกับแม่สิ นี่ก็เป็นลูกสาวของเมอริอานะคะ รูมิน่ากับแมริโพซ่า ทั้งคู่เนี่ยเป็นนางเงือกนะคะ ส่วนน้องแบรี่นะคะ ไม่ได้เป็นนางเงือกคนเดียวเลยนะที่มีเชื้อสายของมนุษย์นะคะ เนื่องจากว่าเจ้าชายอีริกเนี่ยเป็นมนุษย์ อืม ดูขาฉันสิ ทำไมขาเธอมีเกล็ดแบบนั้นน่ะ เหมือนของแม่เลย <laughs> ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆ ทำไมต้องเดินอย่างนั้น เล่นด้วยสิ มาลิ ฉันไม่ได้ชื่อมาลิ ฉันชื่อคาร่า ฉันอยากเล่นกับเธอจังเลย น่ารักดีนะแต่ละคนเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ ยังแอบ ยังแอบเล่นอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราอาบน้ำให้กับ อืม อาเธอร์กันดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นหางนางเงือกของอาเธอร์ด้วย เวลาเด็ก โดนน้ำทะเลหรือว่าอาบน้ำเนี่ยก็จะมีหางนางเงือกโผล่มานะคะ โอเค เราก็ อืม อาบน้ำให้กับอาเธอร์ โอ้โห เด็กเยอะมากเลย ดูสิ คาร่า แบรี่ เมสซี่ แมริโพซา ลูมิน่า อาเธอร์ โอ้โห อย่างที่เคยบอกไปว่า The Sims สาม ภาคนี้เนี่ย เป็นภาคที่ตัวละครเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เล่นมา
Miyashku Edlafark Nugala Kubu.
อาเธอร์ เดี๋ยวแม่พาลูกไปอาบน้ำ อะไรอะอาบน้ำที่ไหนอะฮะ อ่ะ คานตามแม่ไปแล้ว นี่ อันนี้เป็นชุดนอนนะคะ นี่ชุดนอนน้องใส่ จริงๆชุดประจำวันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ โอเค อุ้มไปอาบน้ำ
Vorni.
สวัสดีฮะ พี่ เมโลดี้ อ้าว ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เอ่อ เสื้อผ้าให้แบลลี่นะ แบลลี่เหม็นมาก เฮ้ย ผมอยากเล่นรถถัง เดี๋ยวสิ เธอต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เออ ดูแอเรียทำหน้า แอเรียบอกงุดหงิด โอเค อ้าว เจ้าชายอีริก เอ้า จะคุยกับลูกสาว กอดกับลูกสาว เดี๋ยวนะ ไม่ได้ให้อาเธอร์ไปนอน เอเรียล วางอาเธอร์ลงในเปลคืออะไร จะให้อาเธอร์ไปอาบน้ำ แอเรียลบอก โอ๊ย บ้านเราหลังเล็กนิดเดียวอะ ขี้เกียจเดิน นี่ขนาดขี้เกียจเดินนะ อืม เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ผมหน่อยสิ อีริกนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว การสร้างความสัมพันธ์กับสมาชิกในครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ใช่ อีริกรักครอบครัวมาก ดูสิ สามารถสอนเด็กทารกให้หัดเดินได้ดีนะคะ แล้วก็มีความต้องการที่จะมีลูกและมีหลาน โอ้โห ตอนนี้หลานเยอะมากเลยนะ หลานสี่คนน่ะ หิวข้าว
Aduba duba.
จริงๆก็ชอบเลี้ยงเด็กๆนะ เด็กๆน่ารักดี แต่ว่าอาจจะแบบร้องไห้เยอะไปหน่อยอะไรอย่างนี้
Epsiaru.
มาแล้วค่ะ อาบน้ำให้กับอาเธอร์ อึ๊บ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว นั่นไง มีใครเห็นไหม เงือก นางเงือก อาเธอร์เป็นนางเงือก เฮ้ย อาเธอร์เนี่ยจะ อาเธอร์เนี่ยจะมีผิวสีแทนเหมือนกับเจ้าชายอีริกค่ะ แต่ดูหน้าอาเธอร์ชัดๆสิ น่ารักไหม หน้าคล้ายๆเมโลดี้ตอนเด็กเลยอะ แต่ว่า อ่า คิ้วไม่คล้ายกันนะคะ คิ้วของอาเธอร์จะแบบดุๆหน่อย อ้า
Woody Bubble.
สบายตัวจังอะ โอเค อาบเร็วมาก นี่ชุดประจำวันของอาเธอร์ค่ะ
Garbity.
โอ้โอ้ <laughs> อาบน้ำให้กับใครอีกดี เอ้ยเดี๋ยว กลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ
Mm.
เดี๋ยวสิวางอาเธอร์ลงก่อน เดี๋ยวเราอาบน้ำให้คาร่าด้วยดีกว่า คาร่า โอเค มาดูหน้าชัดๆของแบรี่นะคะ The Flash ตัวน้อยนั่นเอง อืม สวัสดีฮะ ก็จากที่เอ่อทำตัวละคร ดี ซี ไปฮะ
Gazima.
โอ้ย เดี๋ยวสิ เมโลดี้ เธอกุ๊กกิ๊กกับซูมาเหรอ ฉันเปล่านะ พี่ซูมาทำอะไรไม่รู้อะ เฮ้ย
Tuni? We Tuni Grabanu!
ตกใจเหรอ เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมเธอทำอย่างนี้เมโลดี้ ฉันก็แค่วางแผนจะแกล้งเธอเมริอาไม่ได้มีอะไรมากหรอก ง่วงนอนกันแล้วเนี่ย โอเคค่ะ เก็บจานนะคะ โอ้โห ความหิว ยังมีอะไรให้กินอยู่ไหมเนี่ย อันนั่นนั่น เจ้าหมาน้อยก็หิว โอเค หยิบจานหนึ่ง เจ้าชายไม่จำเป็นต้องกิน อืม เด็กๆไปไหนหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ กลับแล้วเหรอ
Do be win a floor.
ไปไหนแล้วเนี่ย หายไปแล้วอ่ะ มีแต่น้องหมาน้อย กลับแล้วมั้งเนี่ย
Oh, Rexida!
นี่ อาเธอร์ เล่นกับพี่เมโลดี้ ก็คือว่า ลูกสาวของเมโลดี้เนี่ย ก็อายุ <laughs> ราวๆกับลูกของแอเรียลเลย เปรียบได้กับอาเธอร์กับแบรี่เนี่ย เป็น
Bagag!
เปรียบได้กับว่าอาเธอร์และแบรี่เนี่ย เป็นน้าของลูกๆของเมโลดี้และเมริอาเลย แต่ <laughs> ทั้งๆที่แบบรุ่นเดียวกัน เกิดหลังด้วยมั้งเนี่ย แบรี่เล่นอะไรอ่ะลูก ใครโทรมาอีกอ่ะ รับโทรศัพท์ ฮัลโหล ใครโทรมาเนี่ย ฉันง่วงนอนอ่ะ โทรมามีอะไร อ๋อ งานเลี้ยงของเอ่อซูมาเราไม่ได้ไป เอ้ย งานเลี้ยงของฟราเดอร์ใช่ไหมคะ อืม ไม่เป็นไรเนาะ อุ้มอุ้ม เปลี่ยนผ้าอ้อม อะไรที่เพิ่งจะอาบน้ำให้เมื่อกี้ <laughs> ดูน้องหมาสิ น้องหมามีใครสนใจไหม ขออะไรอ่ะ ขออาหารเหรอ เก็บได้ไหม โอเค เอาไปเก็บ ขออาหาร ขออาหารหน่อย หิวแล้วก็ต้องการที่จะทำลาย
Dabi. Di Flatska Nabu.
อืมคงจะแบบ ยังไงอะ อยากกัดอะไรสักอย่างอะ อืม
Oh, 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 uh,
เอาร้องอีกแล้วอะ
uh.
อ้าว ไม่ร้องละ
So so.
อะไรเนี่ยคู่นี้
Galaxy Florba.
อ้าว ไม่รับดอกไม้จากเมริอา งอนกันเหรอ คือเราไม่ได้ไปเล่นครอบครัวเขา เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเขาไปถึงไหน เอ้า งอนกันแล้วก็จูบกันด้วยนะ พี่ซูมา <laughs> อะไรอะ มีความงงแรง ไม่เข้าใจเลย เอ้ย เปิดทีวีเหรอ อยากดูทีวีจัง
Dozi.
นั่นไงไปดูเองเลย
Mania Tataya.
เธอไปดูทีวีเลย
Flarf.
ฉันจะเข้าไปเล่นของเล่น ฮ่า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 
First Wiskamami.
Masika.
เข้าไปสิ
Quinzo.
เล่นด้านใน
Casalu.
น่าเล่นกับน้องหมา อ๋อ น้องหมาขออาหารนะคะ หิวแล้วสิ ความจริงเนี่ยก็คือ เอ่อ ถ้าหิวเนี่ยเราก็มีอาหารข้างนอกอะนะ ทำไมมาขออาหารคนในบ้านล่ะเนี่ย อ่ะอ่ะกินกินนะจ๊ะ ดูสิ ความหิวเพิ่มนิดเดียวเอง อาหารข้างนอกนี่ไงอาหาร กินไม่ได้เหรอ กินอาหารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเคี้ยว อืม ทำลาย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Truya.
โอเค กินได้ไหม นั่นไงก็กินได้นะเนี่ย
Alazandachi. Pilashi.
แล้วก็เดี๋ยวมาเคี้ยวหนังสือพิมพ์นะคะ อืม ในบ้านเราจะทำอะไรกันดีเนี่ย ไม่อยากให้ลูกๆโตเลย
Bobojuba.
อยากจะแบบเลี้ยงเด็กๆ
Bobozala.
น่ารักน่ารักกุ้งกิ้ง แอเรียลอุ้มไปไหน อ้าว ให้น้องนอนแล้วเหรอ ฉันก็จะนอนแล้วเนี่ย ง่วงมากเลย
Oh, Davini.
นอนนะจ๊ะแบลลี่
Hello.
ไม่อยากนอนเลย แบลลี่ อันนี้คือแขกไร้มารยาท ใครทำอะไรไม่ดี บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวไปงีบหน้าบ้านดีกว่า โอ๊ย เพลียจังเลยค่ะ วันนี้หลานๆมาเที่ยวที่บ้าน อืม โอเค อ้าว เมอริอาแย่ง เมอริอาของีบ อืม เมอริอาสวยจังเลย แล้วทำไมต้องมาแย่งด้วยอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานอนเลยแล้วกันนะคะ กะว่าจะแบบงีบเล่นๆ อืม
Provididdle.
อันนี้คือ ด่า ด่าลูกสาวฉันทำไม เมโลดี้งงอ่ะ ด่าหนูทำไม โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ กะไว้ว่าเราจะไปเที่ยวงานเทศกาลกันนะคะ อืม หลับเลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือได้รับคำชม ไว้ใจได้จากชื่อเสียงอันบริสุทธิ์ ว้าว เหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วก็สะอาดวิ่งวับ อืม เขาบอกว่าไว้ใจได้เนี่ย ซิมที่ซื่อสัตย์มักจะทำให้คู่ครองของเขาไว้ใจได้ เห็นไหมเจ้าชายอีริกเนี่ยซื่อสัตย์ โอ้โห เจ้าชายอารมณ์เสีย เดี๋ยวเจ้าชายให้เจ้าชายอาบน้ำนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะนอนหลับเลย
Mm.
อันนี้คือขอให้ทำกัดกลุ้มใจ ว่าแล้วเชียว
Ibrahima.
ลูกๆเราจะต้องแบบว่าทะเลาะกันแน่เลยอะ เห็นไหม ซูม่าไปทำอะไรกับเมโลดี้ ทำอย่างนั้นได้ยังไง นึกถึงเมื่อก่อนที่แบบเล่นเมโลดี้เมริอาเนี่ย ก็คิดว่าจะให้ใครคู่ใครดี อ้าว โดนเมริอาแกล้งอีก ถูกทำให้กลัว ฮ่าฮ่า ตั๊กแก โอ้โห นั่นนั่นกลัวแล้วเหรอ แอเรียลก็กัดกลุ้มใจใช่ไหมเนี่ย ถึงได้ตื่นมา เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมชีวิตต้องมีดราม่า อืม ถ้าเล่นเองไม่เป็นอย่างนี้หรอก <laughs> เอาน่า
Morny. Rosova?
ให้ซิมเขาเล่นเองไปบ้างนะคะ เขาก็เลือกสิ่งที่เขาแบบอยากทำที่สุดอะ ก็เหมือนว่าเราไม่สามารถไปบังคับใครได้ให้ทำอย่างที่เราต้องการใช่ไหมคะ ขนาดเกมนะ <laughs> เรายังบังคับไม่ได้ในบางครั้งเลย
Huh. Uh-huh.
โอเค งีบเลย
With Nagi Chogo.
แล้วนี่ไม่กลับบ้านเหรอ
Abruni Chogala.
ลูกไม่ไปเลี้ยงหลานเหรอ
Yaka.
เออ ก็ให้ซูมาเลี้ยง เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ให้ฟลาเดอร์เลี้ยงแล้วค่ะ นี่ พูดอะไรอะไรก็พูดแต่ซูมาหมดเลยนะ
Oh, Naklu. Bonito.
เห็นใจเมริอาบ้าง ลูกทำอะไรกับซูมาน่ะ ลูกอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่คิดมากนะ
Inchi Flarbin.
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คิดอะไร
Libby
แต่คนอื่นเขาอาจจะคิดก็ได้
Nagalu. Nakamanu.
อืม ใช่ เขาอาจจะคิดนะ เราอาจจะไม่ได้คิดอะไรแบบหยอกกันขำๆ
Kribalord.
แต่คนอื่นเขาอาจจะคิด
Krimlak. Rukama.
หลับแล้ว <laughs> แล้วก็มาดู ดูทีวีบ้านเรา ซูมาแบบทำยังไงดีเนี่ย
Hmm.
ซูมาก็นั่ง นั่งเท้าสั่นเลยนะคะ ดูสิขาสั่นเลย นั่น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  <laughs> เฮ้
Bawa.
ย พี่ซูมาทำไมหล่อแล้วหลายใจล่ะคะ โอปป้า
Kaza. Nextalo Rubia.
อืม
Blocking
แบรี่ จะเล่นกับเมอริอาเหรอ น้องชายของพี่ ถึงเจ้าจะไม่ได้เป็นเงือกน้อย แต่เจ้าก็อาจจะมีความสามารถพิเศษนะจ๊ะ
Yak Relic. Avo.
แน่นอนค่ะ แบรี่ The Flash นี่ไวยังกับความเร็วแสง โอเค ปิดทีวีได้ไหมเนี่ย เผื่อเขาจะกลับบ้านกัน
Bavanitos.
เอ้า อุ้มแล้วก็ให้นอนต่อ
Baza.
จะได้นอนไหมเนี่ย อืม นี่ไง เป็นเพราะเมโลดี้มาดูทีวี เด็กคงนอนไม่ได้อะ ถูกไหม คือแบบ ไม่กลับบ้านกลับช่องหรอ เจ้าชายนอนแล้ว โอเค ปิดไมค์
Ubo!
อ้าว อุ้มอีกแล้ว
Bollywood.
<laughs> น่ารักนะคะ เมริอามาเล่นกับแบบน้องๆ อะไรอย่างนี้ เอ้า วางอีกแล้ว
Bawa.
เอาไงเอาสักอย่าง
Hmm. Mm-hmm. Tuza.
ฉันกลับบ้านแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ <sighs> จะได้นอนสักที จะหลับไหมเนี่ย หลับหมดแล้ว ไม่กลับบ้าน แม่คะ พ่อคะ หลับหมดแล้ว พวกเราควรกลับบ้านนะ นั่นสิ แล้วทำไมมายืนหน้าบูดหน้าบิ้งอย่างเงี้ย เอ้ย หน้าบึ้ง เอ้า ง่วงแล้วไม่กลับอีกอ่ะ หรือเราจะต้องแบบบอกลาเขาคะ ต้องบอกลาไหมเนี่ย โอเค อืม บอกให้ออกไป ขอให้ทุกคนออกไป <laughs> บอกลาแบบขอให้ทุกคนออกไป โอเค อันนี้คือโยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ <laughs> มาเป็นจังหวะเพลง
Oh.
เมริอา ดึกดื่นป่านนี้แล้วเธอไม่ไปกล่อมลูกเธอนอนหรือไงเนี่ย กลับบ้านได้แล้ว เป็นการไล่ที่แบบขอให้ออกไปด้วยนะ
Blipta Tosh.
บ๊ายบายจ้า โอเค ทุกคนน่าจะกลับนะคะ เดี๋ยวเก็บของเล่นก่อน นั่นไงเปลี่ยนชุดละ น่าจะกลับแล้วนะ อีกคนนึงหิว อีกคนนึงง่วงนอน จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย <laughs> จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย ฮะ เอาไงอะ โอเค ก็ต้องไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว อืม ป้อนบนเก้าอี้เด็ก เอ้า ง่วงนอนแต่มาเล่น มาระบายสีเหรอ เล่นบล็อกนะคะ โอ้ยังอยากเล่นอยู่เลย ตีหนึ่งแล้วไม่นอน อืม
Yazda.
ก็ตั้งแต่มีลูกนะคะ ก็ เอ่อ สร้างของเด็กเล่นเนี่ย เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มีโต๊ะวาดรูปหรือโต๊ะเล่นบล็อกของเด็กๆ แล้วก็มีที่อาบน้ำ หน้าบ้านก็มี เอ่อ ของเล่นที่เราเล่นกับทรายนะคะ แล้วก็มีเรือโจรสลัด นี่เรือโจรสลัด อืม ทางด้านขวาของบ้านนะคะ ก็จะมีแบบของเล่นแบบ เอ่อ บ้านตุ๊กตา เก้าอี้เด็ก อืม หีบโจรสลัด อะไรอย่างนี้ ได้กินสักที กินตอนตีสองครึ่ง โอเค ก็เดี๋ยว อ่ะ เก็บของเล่นเองก็ได้ เด็กๆเล่นแล้วไม่เก็บไงเมื่อกี้อ่ะ แอเรียลมาทำพายมะนาวใช่ไหม โอ้โห แล้วมาทำอาหารต่อ หิวจัด ความจริงเนี่ยกินปลาก็ได้นะ ปูเสฉวน เฮ้ย ปลาไหล กินปลาไหล เอ้ยเดี๋ยว โอเค เราไม่ขาย เรากิน น้องหมานอนแล้ว ฉันหิวมากเลยอ่ะ
Oh.
โห ปลาไหลชิ้นใหญ่มาก โอเค แล้วก็ปรุงอาหารในเตาอบต่อนะคะ อาเธอร์เล่นดนตรี เดี๋ยวดูนิสัยของอาเธอร์นิดนึง นิส- นิสัยของอาเธอร์เนี่ย เอ่อ มีกะลาสีเรือนะคะ ซิมเนี่ยจะชอบอยู่บนเรือ ชอบล่องเรือ อืม แล้วก็จะมักจะโชคดีจากการตกปลาบนเรือ แล้วก็จะไม่มีทางที่จะเมาเรือนะคะ แล้วก็มีนิสัยกล้าหาญ ส่วนของแบรี่เนี่ยกะลาสีเรือด้วยนะคะ แล้วก็นิสัยอีกนิสัยหนึ่งคือเก่งดนตรี นอนนะจ๊ะ
Oglavi.
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปเที่ยวงาน
Mwah.
โอเค นอน ไม่ได้อาบน้ำให้แบรี่ใส่ชุดสีแดงตลอดเลย แล้วก็ให้อาเธอร์นอนเตียงนี้ โอ้โห สีชมพูมุ้งมิ้ง แอเรียลก็นอนต่อ เดี๋ยว พายมะนาว เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ มานี่เลยเจ้าเด็กดื้อ แม่คะอยากอาบน้ำ
Bobuziba. Bubuzama.
อาเธอร์มีความสามารถพิเศษนะคะ สามารถ เอ่อ ถ้าอยู่ในทะเลเนี่ยก็จะยกเรือได้เป็นลำเลย <laughs> ดูสิ
Sarjova.
เอ้ย อยากจะให้แบบลงทะเลไวๆอ่ะ
Muzra. Mm-hmm.
โอเค
Wubney.
ก็เดี๋ยวจะตัดไปที่ช่วงเช้าเลยแล้วกันเนาะ ตื่นแล้วค่ะ บิลสามร้อยสิบหกบาท โอ้โห ตั้งแต่เล่นเกมมา มีค่าไฟครั้งนี้เนี่ยถูกมาก ไม่เหมือนบ้านหลังใหญ่เนี่ย ยิ่งบ้านหลังใหญ่นะคะ ค่าไฟก็จะแบบเป็นหมื่นเลย กินอะไรอะ พายฟักทอง อ้าวนึกว่าทำพายมะนาว
Zazo. Zazo.
กินพายฟักทอง หิวใช่ไหมเนี่ย นอนยังไม่เต็มอิ่มเลยอะ เออ จะไปพักผ่อนต่อ ใจเย็นกินก่อนนะ เออ กินพายฟักทอง แล้วแบรี่ เออ อาเธอร์ของเราคะ กลิ่นนี่คงจะแบบหึงน่าดูอะ เดี๋ยวลองให้น้องตื่นดูเนาะ เดี๋ยวต้องร้องไห้แน่ๆเลย ไม่ตื่นล่ะ เปิดตาหลับด้วยนะ นั่นไงกลิ่น มีควันออกมาแล้ว เริ่มโชยแล้ว กลิ่นเริ่มมา เดี๋ยวให้เจ้าชายอาบน้ำให้ เจ้าชายอีริก อ่า น้องหมาเห่าใส่ อาบน้ำให้กับอาเธอร์นะคะ ตื่นยังเนี่ย ไม่ตื่นเหรอ ไม่ตื่นจริงๆอะ ลูกตื่นได้แล้ว เก้าโมงแล้วนะ เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยว อ๋อ ตื่นก็ได้ โอ้โห มองแรง มองบนด้วยนะ มาครับ ไม่ร้องด้วย น่ารัก โอเค ต่อไปนะคะ แบรี่ของเรายังหลับอยู่เลย แอเรียลอะ แอเรียลเดี๋ยว อย่านะ แอเรียล แอเรียลควรเข้าห้องน้ำก่อน โอเค ใช้ ความชุ่มชื้นก็อาบน้ำด้วยดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวกินพายอีกนิดนึงเหรอ ไปกินที่งานก็ได้เนาะ พลังงานนี่น้อยมาก เดี๋ยวจะให้งีบ อืม เดี๋ยวสิจะดูเนี่ย มาละ เงือกน้อย เงือกน้อย หางสีม่วง
Ah, Intima.
เฮ้
Tumanaka Fugazo.
เด็กๆเนี่ยเปลี่ยนสีครีบได้นะคะ คือก่อนหน้านี้ที่คลอดมาเนี่ย หางไม่ได้สีม่วงนะคะ แต่เป็นสีส้ม
Dawi?
สงสัยว่าแบบจะได้เมโลดี้มาเต็มๆเลย หางสีส้มด้วย ผมสีดำเหมือนเจ้าชายอีริกกับเมโลดี้อีก ก็คลิกที่กระจกนะคะ ให้เด็กเนี่ยคลิกที่กระจก ไหนกระจก อ่ะ บานนี้แล้วกัน เนี่ยเปลี่ยนสีเกล็ดนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้หลายสีเลย เหมือนกับนางเงือกทั่วไป เปลี่ยนตอนไหนก็ได้เนาะ อืม เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานเทศกาลกันดีกว่า เอ๊ะ ไปดำน้ำ ไม่ดำน้ำละ ก็จะพาเด็กๆแบบ ดำน้ำ <laughs> นางเงือกเนี่ยจะอุ้มเด็กๆไปแบบ อ่า ไปที่อื่นได้ใช่ไหมคะ ก็ ไปงานเทศกาลดีกว่าเนาะที่นี่ โอเค น้องหมาไม่ต้องไป เรียบร้อย เอาละค่ะ อย่างที่รู้กันว่าเมืองนี้ไม่มีถนนนะคะ เพราะว่าเป็นเกาะ ซึ่งก็คือมีแค่ เอ่อ พื้น พื้นทราย พื้นดินอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ขับรถไปต้องเดินไปนะคะ แล้วทำไมแอเรียลถึงไม่ได้แบบให้ลูกแบบ เอ่อ ใช้รถเข็นเนี่ย ซื้อรถเข็นให้แล้วนะ นี่ไง ทำไมไม่ใช้ เอ้ย เอ้ย เจ้าชาย ส่วนเจ้าชายนะคะ ก็อุ้มแบรี่อะ ไม่ใช้ด้วยดีกว่า ขึ้นเนินไงอันตราย ฉันคิดว่าฉันอุ้มไปจะดีกว่า <laughs> โอเค เจ้าชาย อ่า เรียบร้อยนะคะ ขี้เกียจไง เมื่อย งานถนัด เอ่อ งานเลี้ยงลูกไม่ถนัดสำหรับผู้ชาย ใช้รถเข็น อ่ะ อุ้มอีก ประเด็นคือเขาอุ้มลูกแบบ เอ่อ มนุษย์กับมนุษย์ นางเงือกกับนางเงือกนะเนี่ย โห กว่าจะถึง ทำไมรถเข็นช้ากว่าล่ะเนี่ย เอ๊ะ นั่นบ้านใครอ่ะ คุ้นๆ อ๋อ บ้านเซบาสเตียน เพอร์ซี่อยู่ที่นี่ เพอร์ซี่เนี่ยไปถึงไหนต่อไหนแล้วเนี่ย โอ้ กว่าจะถึงอ่ะ อ๋อ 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 นางเงือกวิ่งผ่าน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเข็นแบบ ระดับสามเลยนะคะ น่าน ราชินีคาริซ่าค่ะ เดินตามจิ๊ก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  อ้าว พวกเธอจะไปงานเลี้ยงกันเหรอ เปล่าฮะ ไปงานเทศกาล
Yippee-doo.
ไหนราชินี เดินยิ้มมาเลย เห็นไหม จะเจอใครก็เจอง่ายนะคะ เมืองเล็กๆเนี่ยก็ดีเหมือนกัน ดีกว่าเมืองใหญ่ๆ เจอซิมที่อื่นอะไรอย่างนี้ แต่ฝนตกแล้วอะ อาเธอร์หิว แม่คะผมหิวอะ อดทนหน่อยนะ ใกล้ถึงแล้ว หรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวข้ามแอ่งน้ำไปก็ถึงแล้วมั้ง โอเค โอ้ ฝนก็ตกอ่ะ โอ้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 อะไรเนี่ย ราชินีแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
G.
อ้าว ดีจ้า เด็กน้อย อาเธอร์ ราชินีทักทายอาเธอร์ค่ะ แล้วก็แบบยืนถ่ายแบบ <laughs> เอาวิ่งละ วิ่งละ มาถึงแล้วค่ะ
Come on.
ดูสิ ตัวเปียกหมดเลยอะ่ะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ดื่มนม เดี๋ยวเราไปลงแข่งกินดีไหม อ่ะ เจ้าชายแข่งกินด้วยหรือเปล่า นั่นไง หิวมากเลยนะคะ เฮ้ย นมของเรารสชาติอะไรเนี่ย ไม่รู้สิ มีของเล่นมันติดตัวไหม ไม่มี ร้องไห้แม่หาย วิ่งไปดูแม่ไป ฉันยังกินไม่หมดเลย อ่ะ กินเสร็จเดี๋ยวไปดูแม่ มาแล้วค่ะ แข่งกินกัน แข่งกันเท่านี้เหรอ สองคนเหรอ โอ้ งานเทศกาล มีแท่นแวมไพร์ด้วย เจ้าชายควรที่จะร่วมนะ ควรที่จะเข้าร่วมนะ เราจะกินพายบลูเบอร์รี่กันนะคะ แล้วใครโทรมาเนี่ย ไม่รับ โอเค เจ้าชายจะไปรับอ่ะ เข้าร่วม ไม่ได้แข่งกันสักที มาเร็วมาเข้าร่วมแข่งกิน เธอเชียร์ใครอ่ะ ฉันเชียร์แม่แอเรียลเพราะสีผมเหมือนกัน ถึงจะเป็นมนุษย์ก็เถอะ งั้นฉันเชียร์เสด็จพ่อก็แล้วกัน เสด็จพ่อไม่ยอมแข่งกินน่ะ เข้าร่วม หิวจัดจนแข่งกินไม่ได้หรือยังไง งั้นก็ต้องซื้ออาหารให้เจ้าชายซื้อ โอเค แอเรียลแข่งกิน น่ากลัว ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็แข่งกินนะ เห็นไหมความหิวก็เพิ่มเนี่ย ยิ่งแบบเราหิวจัดเราอาจจะชนะก็ได้นะ แต่ดูท่าทางน่าน่ากลัว ผมกลัวแม่ ผมกลัวแม่ เออ เจ้าชายกินอะไรที่ช่วยให้แบบอิ่ม แฮมเบอร์เกอร์สิบบาท แฮมเบอร์เกอร์น่าจะอิ่มมั้ง อย่างอื่นถูกอ่ะ อ่ะ hot wing ก็ได้ สิบ สิบเท่ากัน พวกเรากลัวแม่ ดูได้ไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลย ดูสิ น่ากลัวจริงๆอ่ะ โอ้โห ขอดูหน้าชัดๆหน่อยแอเรียล กินอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ โอ้โห พระเจ้า ฉันยอมแพ้แล้วกัน เฮ้ย แรคคูน แฮ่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  ที่เมืองนี้ก็มีแรคคูนด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ น่ากลัวนะเนี่ย อืม บ้านผีสิงเนี่ย มีตุ๊กตาอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็หลุมศพ อุ๊ย หลอนอ่ะ เอาจริง แต่ก็ไม่น่ากลัวมากหรอก เราเห็นกันหลายคลิปแล้ว เจ้าชายออกมาแล้ว รู้สึกยังไง สัมผัสกับวิญญาณ โอ้โห อีกรอบสิ เจ้าชายมีนิสัยกล้าหาญนะคะ เขาไม่กลัวหรอก เราทุกคนก็ต้องมีนิสัยกล้าหาญบ้าง แต่พี่ลิงกลัว <laughs> อะไรเนี่ย มาเต้นอะไรเนี่ย <laughs> นั่นนั่นเดี๋ยวเราต้องไปขี่นะคะ อืม เอาแบบระดับบ้าคลั่งไปเลย crazy เอาล่ะ เอาเปลี่ยนเสื้อผ้า โห นึกว่าจะได้เห็นแบบนางเงือก <laughs> แอเรียล แอเรียลเป็นสาวคาวบอย ตลก <laughs> ตลกมากจริง โอ้ โอ้โห ได้กี่วิเนี่ย โอ้ โอ้ โหเร็วมาก แม่สุดยอดเลย ทำได้ไง โตขึ้นผมจะเป็นนักขี่กระทิง โอ้โห ไม่ตกเลยนะคะ อู้เกือบแล้ว เกือบแล้ว ดู ถ้าเราลองแบบเล่นแล้วก็ลองหยุดดู เราจะได้ภาพที่แบบว่า อืม มันแบบ <laughs> ตลกจริงๆอ่ะ ปึ๊บ นี่นี่เห็นไหม เกือบตก ว้าย โดนเหวี่ยง โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนตกแล้วเลย แต่ยังนะคะ ความสามารถของแอเรียลสุดยอดจิมจิม อ้าว ทำไมไม่มาดูแอเรียล จะดูได้ไง สุขอนามัยหมดแล้วเนี่ย โอเค มันเป็นภาพที่ดีนะคะ แบ่งปันไปที่วอลได้ด้วย ดูสิ <laughs> เป็นภาพที่ดีจริงๆ หรือว่าจะถ่ายได้สองคน ก็ไม่เคยเห็นถ่ายได้สี่คนเหมือนกัน โอเค สองคน งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่านะคะ ให้แอเรียลแบบว่ายน้ำกับอาเธอร์ แอเรียลแบบขอนั่งแท็กซี่เรือค่ะ <laughs> ให้ตายเถอะ โอ๊ย จะถึงบ้านแล้วเนี่ย ไวมาก อุตส่าห์แบบไปเดินริมหาดแล้วจะให้แบบเออว่ายน้ำกับอาเธอร์ เอาถึงแล้ว มานั่งกินลมชมวิวกันข้างนอกนะคะ ก็เอาไปไหนละ <laughs> อ้าวลงน้ำไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ทำตอนพิเศษไป สาม ตอนแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ชอบเอ่อภาค The Little Mermaid นะคะ แล้วก็ชอบ Ariel ครั้งหน้าก็อาจจะทำตอนพิเศษภาคนี้มาอีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องรอก่อนดูเนาะว่าจะยังไงสำหรับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครยังไม่กด Subscribe เนี่ย ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายยังไม่ลืม อย่าลืมอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ของ rindere chan ด้วยนะคะ เพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง ใครยังไม่ซื้อต้องรีบไปซื้อด่วนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย